มา ไปเอา กระเป๋ามา อุปสรรคตอนที่สี่นี่คือสนุกมากเลยนะ จะเรียกว่าอุปสรรคก็ไม่ได้ เรียกว่าความโชคดีก็ได้นะ ก็คือ วันที่สองไปเที่ยวบาส ติลาวา ประมาณนั้น ประเทศสโลวัก แล้ว แต่ก่อนแบบเขาชื่อเขาเรียกเออช่างเขาเถอะ <laughs> ช่างเขาเถอะขี้เกียจเล่าละ ประเทศสโลวาก็คือประเทศเล็กๆเล็กๆมากที่อยู่ไกลจากเมืองเวียนนาประมาณ 60 กิโลเมตร แล้วก็นั่งรถไฟไปชั่วโมงหนึ่ง ไปถึง ก็ออกจากสถานีรถไฟแล้วก็ มาหน้าสถานีรถไฟจะมีรถบัส รถบัสหรือรถรางก็ไม่รู้น่าจะเป็นรถบัส มันไม่ใช่รถรางรถบัสไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ จะนั่งเพื่อเข้าไปในเมือง แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็คือนักท่องเที่ยวใช่ไหม แต่ด้วยความโควิดอ่ะ มันไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนในประเทศมาเที่ยว แล้วพวกเรานี่คือ แต่งตัวก็รู้เป็นนักท่องเที่ยวเพราะว่า แต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวจัดเต็ม แล้ว Bratislava เนี่ยเป็นบ้านนอกอ่ะ มันไม่ใช่ในเมืองก็คือ ไม่ค่อยมีคนแต่งตัวจัดเต็ม แล้วก็ไม่ค่อยมีพวกหัวดำ <laughs> คือไม่มีคนเอเชียเว้ยอยู่ที่นั่น แล้วอะไรอีกนะ ก็คือแบบเรานี่เล่นโทรศัพท์กันถ่ายรูปกัน เราก็ฟิล์มถ่ายวิดีโอ แล้วอยู่ดีๆมีเขาเรียกว่า homeless ใช่ไหมมา เขาก็เห็นเราถ่ายวิดีโอถ่ายรูปพี่ แล้ว homeless ก็แบบมาแบบ ฮัลโหล คือเขาแค่อยากจะมาทักทายเว้ย แต่ด้วยความเป็น homeless เราก็กลัวใช่ไหมเพราะว่าเนอะ ก็อย่าเออนั่นแหละฮัลโหลแล้วเราก็แบบไม่ถ่ายเลยแล้วเราก็แบบไม่สนใจกันแล้วเราก็ยืน เหมือนจะ ขึ้นรถอย่างเดียว แล้วพอขึ้นรถอันเนี้ยจุดพีคอันนี้ไม่เกี่ยวกับ homeless ละ homeless นี่แบบเฉยๆมาก คือเราอ่ะจะขึ้นไปบนปราสาทกันใช่ไหม แล้วส่วนใหญ่ปราสาทอ่ะเขาจะตั้งอยู่บนแบบว่าเนินเขาเล็กๆคล้ายๆพวกพระธาตุดอยสุเทพอะไรเงี้ย แล้วทางขึ้นไปปราสาทส่วนใหญ่ก็จะเป็น บันไดขึ้นไป แต่ด้วยความบันไดเขาไม่ใช่เป็นบันไดแบบพระธาตุดอยสุเทพเว้ยเขาเป็นบันไดแบบว่า แสงลิตเติ้ลเวลลิมเทียเวียนสิ เขาเป็นบันไดแบบว่า ขึ้นไป20ขั้นแล้วก็มีสวนหย่อม แล้วก็ขึ้นไป ทางขวา20ขั้น แล้วก็เป็นสวนหย่อม ก็คือก่อนที่ถึง เตือนไว้เลยนะ ก่อนที่ถึงบันไดอ่ะ ก่อนที่จะถึง ตัวปราสาทจะมีสวนหย่อม คล้ายๆนางเงือก เดี๋ยวจะขึ้น วิดีโอให้ดู ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่ เป็น อีโจรร้ายมันยืนรอเราอยู่ และอีโจรสองคนเนี้ย มันก็ทำตัวเป็นแบบว่าเหมือนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะ เพราะว่านางก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่นางอ่ะ มีนางคนหนึ่งแบบมองพวกเรา คือมองแบบว่าเกินคนไม่รู้จักอ่ะ คนไม่รู้จักก็มองเฉยๆ แต่อีนางนี่มองเหมือนจะหาเรื่องกูด้วยซ้ำแบบ คือมองเหมือนเขาจะหาเรื่องกัน แล้วเราก็ทิ้งสายตาเราก็ไม่มองนะกูจะมองทำไมมึงอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกแบบแปลกๆ เราก็เลยแบบไม่ถ่ายวิดีโอต่อ เราก็เลยขึ้นไปกันข้างบน พอขึ้นไปบันไดขั้นสุดประมาณน่าจะบันไดอันสุดท้ายอ่ะ มันจะมีป้าย เขาจะมีป้ายบอก แล้วทางบันไดเนี่ย ไอ ทาง มันจะเป็นแบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเคยไปวัดอุโมงค์อ่ะ มันก็จะคล้ายๆแบบ มันไม่ใหญ่มาก มันเป็นแบบ ประมาณ คนกางแขนครึ่งหนึ่ง กางแขนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นแบบโค้งๆเหมือนอุโมงค์มืดๆ มันไม่มืดขนาดนั้น คือมันเห็นเว้ย มันเห็นต้องเดินบันได แล้วมีบันไดประมาณ10กว่าขั้นนิดๆอย่างเงี้ย แล้วด้วยความเบนกับพี่แอนเดินไปข้างหน้าปุ๊บ แล้วก็มีป้าสองคนมาจากไหนไม่รู้ คิดว่าป้าเขาก็มาเที่ยวเหมือนกัน เหมือนมีป้าสองคนนั่นแหละ เขาก็อยู่ข้างหน้า และเราสะพายกระเป๋าอันนี้ แล้วสะพาย แล้วเราจำได้นะว่ากระเป๋าเราปิดเอาไว้นะเว้ย ก็คือตรงเนี้ยปิด คือปิดทุกอันอะซิปก็รูดเว้ย แล้วพอ เวลาเดินขึ้นบันไดอะ กระเป๋ามันก็จะแบบเหมือนตีหลังเราอะตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบมันก็จะแบบตึ๊กตึ๊กจังหวะมันก็จะตาม นะ จังหวะเดินขึ้นบันไดมันก็จะตามตึ๊กตึ๊กตึ๊ก แล้วเรารู้สึกแบบ รู้สึกแปลกอะรู้สึกแปลกยังไงไม่รู้เราก็เลยมอง ไม่รู้สิรู้สึกแปลกๆก็เลยมองแบบมองไปทางขวา สายตาแล้วก็จ้องมองกัน รู้สึกเสียวซ่านหัวใจคือเห็นอะสายตาไปประสานกับอีฝรั่งข้างหลัง อีสองคนนั้นอะแต่คนเดียวสายตาเดียวจุ๊บ เราก็ยังไม่คิดอะไรคิดว่ามึงคนเดินขึ้นบันไดอ่ะ หรือว่ามึงจะแซงกูไป ก็ไม่รู้ พอเดิน 3-4 บันไดขึ้นไปข้างบนแล้ว ตรงทางละราบ เอ้ยไม่ใช่สิ ยังไม่ถึงทางราบ พอเดิน 2-3 ขั้นแล้วก็เอามือ แบบจับข้างหลัง รู้สึกกระเป๋าเปิด แบบเฮ้ยกระเป๋ากูเปิดเหี้ย แล้วพอเดินขึ้นไป ตรงแบบ
Ja, han
ไม่มีบันไดแล้วอะ อะไรรู้ไหม
Jo.
อันเนี้ยมันเปิดเว้ย ก็คือกระเป๋าเราอะมันมีช่องข้างใน เปิด แล้วพาสปอร์ตอยู่ก็แบบ โล่งใจพาสปอร์ตอยู่กูกลับประเทศสวีเดนได้เพราะพาสปอร์ตกูยังอยู่พาสปอร์ตไม่หายคิดว่ายังไงหนังสือเดินทางก็คือสำคัญ ซึ่ง <laughs> เดี๋ยวค่อย <laughs> กระซิบ แล้วแบบแต่กระเป๋าตังหายกระเป๋าตังใบเนี้ยหายทุกครั้งเป็นคนไม่ใช่กระเป๋าตังหรอกมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็บัตร2บัตรอยู่ในโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ที่เอาไปเนี่ย มีบัตร2ใบใบขับขี่แล้วก็บัตรเดบิตเอาใส่ข้างหน้ากระเป๋าตัวเองชุบกระเป๋า กางเกงแล้วมันก็จะมีเสื้อโคลทใช่ไหมคลุมอ่ะมันก็ไม่มีใครเอาข้างหน้าได้เว้ย แล้ว กระเป๋าอันนี้หายแล้วกระเป๋าอันนี้คือใส่เงินยูโร ที่เหลือมาจากทริปไปเที่ยว อิตาลี ประมาณ 1,000 แป๊บนึงนะ ประมาณ150หรือว่า200ยูโรเนี่ยแหละ ในนี้ แล้วโชคดีที่วันนั้นอะไปบาสลิวากาเขาเรียกว่า bratislava แล้วมันเหลือประมาณแค่50เพราะว่าใช้เพราะว่าจะเอาไปใช้ไงเพราะว่า จะใช้ให้มันหมด แล้วเหมือนมันเหลือแค่50ยูโร50ยูโรก็50ยูโรก็ประมาณ500 Swedish ก็เกือบ 2,000 ไทยบาท แค่นั้น ส่วน ไอ้เควินเคนนี่ก็คือมันเป็นพวงกุญแจที่แถมกับกระเป๋าอะไรเงี้ย ก็แบบ แต่แบบ พอพูดบอกว่าเฮ้ยเป๋าตังหาย พี่แอนกับเบนที่อยู่ข้างหน้าเบนนี่วิ่งลงไป ยังไม่ถึงบันไดก็คือมันใกล้กันมากแค่แบบ10 เมตรเองหรือเปล่าไม่รู้อยู่ดีก็มีป้าคนหนึ่งเว้ยยื่นอันนี้ให้ และด้วยความเขาพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเขาบอกว่า เขาพยายามจะสื่อสารว่า nothing nothing แบบกูไม่ได้เอาไปเด้ออีหล่าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้ว พอก็คุยกัน กับเบน เบนก็เล่าให้ฟังว่า เบนอะมีกระเป๋าแบบสะพายข้างใช่ปะแต่เบนเอามาไว้ข้างหน้า และในกระเป๋าสะพายข้างของเบนอะคือไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าโทรศัพท์ก็อยู่ในมือ และเบนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนจะมาเปิดกระเป๋า และสายตาก็ไปจ้องก็ไปเจอสายตาก็บังเอิญเจออีนั่นอีกแหละอีโจรนี่แหละอีโจรมีสองคนโจรวัยรุ่น ตอนแรกเบนก็คิดก่อนว่า พี่ปอไม่มีอะไรกับกระเป๋ากูพี่ปอไม่น่าจะมาเปิดกระเป๋ากูเพราะว่า กระเป๋าเบนเพราะว่าพี่ปอไม่ได้มีอะไรฝากไว้ในกระเป๋าแล้วส่วนใหญ่ถ้าพี่ปอจะพูดจะมีอะไรพี่ปอจะพูดก่อน คือแล้วสุดท้ายสายตาไปประสานอีนางนั่นก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วพอดีเลยเหมือนกันเลยจังหวะเดียวกันแล้วตรงนั้นมันเป็นทางมืดด้วยไง ก็เลยแบบ เหมือนแบบมีความโชคดีในความโชคร้ายอยู่ที่แบบได้คืนละตังตังมีเว้ยตังเหลือ ตังเหลือ แล้วด้วยความเดากับเบนนะคาดการเดากับเบนคิดว่า อีสองคนวัยรุ่นนั้นอะมันมาด้วยกัน แต่อีป้าเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันกำลังจะขโมยหรืออะไรก็ตาม อีป้าก็เลยเอามาให้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ เพราะว่าพยายามคิดว่า คือแบบมันตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำ มันร่วงนะ แล้ว หรือว่าเราทำมันร่วงวะ แต่พี่แอนก็บอกว่ามันจะร่วงได้ไงถ้าอันเนี้ยลืมปิดใช่ไหม และอันข้างในอ่ะ มันร่วงมาไม่ได้ คือถ้ามันจะร่วงนี่คือมันต้องแบบ มันต้องร่วงในกระเป๋าสินึกออกไหมเพราะว่า อันเนี้ยมันต่ำกว่าปากกระเป๋าอะถ้ามันร่วงจริงๆมันต้องร่วงในกระเป๋า และโอกาสที่ร่วงน้อยมาก โอกาสที่มันจะร่วงออกจากกระเป๋าน้อยมากเพราะว่าคุณต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรกระโดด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 แล้วคือโอกาสร่วงก็น้อยอะ แบบ ก็เลยคิดว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เนาะ ก็คือแบบ ไอเราเนี่ยไม่ได้คิดเลยเพราะว่า ไปเที่ยวก็ไม่ได้หลายประเทศขนาดนั้น 2-3 ที่แต่รู้สึกว่าเราเป็นคนไม่มีตังค์ไม่มีปัญญาใช้ของแบรนด์เนมใช้แค่แบบเกรสอะไรเงี้ยกูสอะไรเงี้ยแบบถูกๆแล้ว ก็ไม่ได้แต่งตัวเวอร์นะเว้ยแต่ใช่มันเป็นความเลินเล่อของเราแบบว่า เราคิดว่ายังไงมันก็ไม่มี ลืมคิดไงว่า ยังไง เราคิดว่า แบบไม่มี tourist ไม่มีอะไร ไม่มีคนมาเที่ยวเยอะแยะไม่มีความพลุกพล่านของคน จังหวะ ที่จะเจอโจรอ่ะอาจจะน้อย คิดว่าคนที่มาเที่ยวก็แบบธรรมดาคือนักท่องเที่ยว แล้ว อย่างที่สองก็คือเราไม่ใช่จุดสนใจของพวกโจร คิดอย่างนี้ และลืมไปว่า สามก็คือ โจรน่ะมันมาในคราบนักท่องเที่ยวได้เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าพวกนางเป็นนักท่องเที่ยวในประเทศ ซึ่งโจรน่ะมันไม่บอกหรอกว่ากูเป็นโจร โจรมันก็ กูเป็นนักท่องเที่ยวได้เหมือนกันอย่างเงี้ยพอหลังจาก นั้นน่ะคือระวังตัวมากกว่าเดิมแต่ก็ยังอยู่ข้างหลังนะเป้ก็แบบรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาพาสปอร์ตฝากไว้กับพี่แอนแล้วก็ เพราะว่าพี่เขามีแบบในกระเป๋าพี่เขามีช่องหลายช่องใช่ปะมันคงหาไม่เจออะ ถ้ามันหาเจอคือมันต้องเอา ไปเลยทั้งกระเป๋า คือแบบเนาะด้วยความที่เราแบบเห็นแบบอะไรสถานที่ใหม่ๆแปลกตามันก็ทำให้ ลืมคิดตรงนั้นคือสติคุณต้องมีแบบตลอด24ชั่วโมงเลยนะเนี่ย แล้ว ใช่พอลงมาจาก ปราสาท ก็ คิดว่า ก็ทำบุญเลยนะทำบุญหมายถึงแบบว่าไม่ได้คิดว่าทำบุญเพื่อ อะไรอย่างนั้นแบบสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนั้นคิดว่า แบบลงบันไดลงมาจากปราสาทเห็นแบบคุณลุงนั่ง
Vill jag ha fin.
คุณลุงนั่งอะไรนะโอ้ไม่มีดินสตัวเลยคุณลุงนั่งอะไรเป่าแซกโซโฟนอะไรสักอย่างแบบ คือเปิดหมวกเราก็แบบพร้อมใจที่จะทำบุญให้คุณลุงเต็มที่เลยทุกครั้งเนี่ยเวลาไปเที่ยวถ้าสมมติไปเที่ยวปรากอะไรอย่างเงี้ยเห็นคนเปิดหมวกเป็น10คนก็อาจจะให้แค่คน2คน แต่เนี่ยลงมาแล้วเห็นคุณลุงแบบ กูทำบุญให้คุณลุงเลยเพราะว่ารู้สึกว่าอีวัยรุ่นอีพวกนั้นน่ะเสือกเป็นโจร เขาก็ยังเอาความสามารถเพื่อมาหาเงินเศษเล็กเศษน้อย นึกออกไหมไม่เหมือนกับอีโจรพวกนั้น ตอนลงมาก็ยังคิดอยู่ถ้าเห็นพวกมันนะกูจะถ่ายรูปหรือว่าฟิล์ม เอาไว้ถึงแม้ตำรวจช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เสียอะไรไปแต่อย่างน้อยๆก็เตือนคนอื่นได้ แล้วก็ลงมาอีก ก็เจอวัยรุ่นเด็กผู้หญิง2คนนั่งดีดกีตาร์ ก็ยังแบบรู้สึกภูมิใจกับวัยรุ่น2คนนี้แบบว่า เขาอะรู้จักหาเงินด้วยการเปิดหมวกร้องเพลงเขาสนุกของเขากับเพื่อนเขาแต่ไม่เหมือนอีสองตัวเหี้ยนั่นน่ะ คือแบบ ไม่รู้จะพูดว่าอะไร
Protester har ju också synts i flera länder i Europa.